สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงของรายการนพพรคุยข่าวนะครับที่ตรงนี้สถานีวิทยุ Clean Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อุบลราชธานีครับกลับมาเจอเจอกันกับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมนพพร พันเพ็งและก็คุณชลธิศด้วยครับสวัสดีครับคุณชลธิศครับ
ครับสวัสดีอาจารย์ครับคุณผู้ฟังครับเช่นเคยนะครับในช่วงบ่ายๆเช่นนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาสิบนาทีประมาณถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับมาฟังข่าวข่าวต่างๆของเรานะครับนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันสรุปประเด็นต่างๆนะครับที่เกิดเกิดขึ้นทั่วโลกประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรวมถึงข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนำมารายงานให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันในช่วงเวลาเย็นๆเช่นนี้นะครับทางสถานีวิทยุ Clean Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และก็เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คลีนเรดิโอ เก้าสองห้า ดอท คอม นะครับแอปพลิเคชันสื่อสร้างสุขแอปพลิเคชันฟังเพลินของสมทนะครับแล้วก็ถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook Live ส่วนตัวด้วยครับ
ครับ เราไปเริ่มต้นในส่วนของทางด้านข่าวคราวอากาศเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมีการนำเสนอข่าวด่วนนะครับเข้ามานะครับ
ครับ
ในช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ สิบหกนาฬิกานี้เขายังไม่อัปเดตนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงนี้ก็อุณหภูมิที่อุบลเราก็ สามสิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในเช้าของวันนี้นะฮะวัดได้ ยี่สิบหกจุดห้า องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดในบ่ายของวันนี้นะครับ สามสิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสส่วนวันนี้เขาพยากรณ์ว่าสูงสุด สามสิบสาม องศาเหมือนกันนะครับแต่ว่าช่วงบ่ายโมงก็ สามสิบสาม แต่ว่าช่วงสี่โมงเย็นตอนนี้ยังไม่อัปเดตครับพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือด สิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีและก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดเวลาตีห้ากับห้าสิบเอ็ดนาทีครับ
ข้อมูลการรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจากทางเว็บไซต์ไทย ไอ เอส ซี วันนี้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับมีผู้เสียชีวิตอุบัติเหตุทั่วไทยทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายนะครับบาดเจ็บไป สองพันแปดสิบเอ็ด รายรวมทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสิบ รายครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันพุธก็มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้นจำนวนทั้งหมด สี่สิบแปด ศพบาดเจ็บไป สามพันสองร้อยสิบ ราย
ข้อมูลผู้เสียชีวิตและก็บาดเจ็บสะสมตั้งแต่ต้นปีนะครับมีผู้เสียชีวิตอุบัติเหตุทั่วไทยทั้งหมดนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้า เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า รายนะครับบาดเจ็บไป หกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายนะครับรวมทั้งหมด หกแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายครับ
แล้วก็ย้ำว่านะครับในส่วนของพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะเองก็ย้ำมาว่าคนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยนะครับ
อุบัติเหตุ ครับ
ขอเริ่มต้นในส่วนของข่าวแรกของวันนี้นะครับสืบเนื่องจากว่าสถาบันพระปกเกล้านะครับได้มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนทั้งหมดสามเวทีด้วยกันนะครับสามรอบรอบแรกคือวันที่สามสิบกรกฎาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นกลุ่มของทางด้านนักธุรกิจนะครับ พ่อค้าประชาชนและก็สื่อมวลชนบางส่วนนะครับ
สื่อมวลชนครับ
อันนั้นเป็นรอบแรกรอบที่สองนี่ก็คือเวทีสองก็อยู่ที่ศูนย์โอท็อปหน้ามอราชภัฏใกล้หอนาฬิกานะครับ
ครับ
รอบที่สองนี้ก็เป็นการรับฟังในวันที่หกสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็รอบที่สามนี่ก็ล่าสุดก็คือเมื่อวันที่
วันที่สิบแปด
วัน
ยี่สิบ ยี่สิบ
วันที่ ยี่สิบ นะฮะสิงหาคม
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นทางด้านทีมงานสถาบันพระปกเกล้าและก็เครือข่ายได้มีการนัดประชุมกันเพื่อที่จะถอดบทเรียนออกมาว่าจะต้องนำเสนอต่อทางจังหวัดเพื่อที่จะนำไปเสนอเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดต่อไป
อืม ครับ
และก็มีทางด้านทีมงานนะครับ ทางด้านเป็นการครั้งแรกนะครับที่มราชภัฏนักวิชาการของมราชภัฏและก็มบนจับมือกันเพื่อที่จะถอดบทเรียน
อืมจับมือกัน ครับ
เรื่องราวของการถอดบทเรียนสามเวทีนะครับซึ่งได้รับงบมาจากสถาบันพระปกเกล้า
ครับ
เรียกว่าเป็นเอ่อแสดงว่าเป็นพัฒนาการเมืองภาค
ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองนะครับสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุบล
ครับ แล้วก็มีการถอดบทเรียนออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็ทำเป็นเอกสารนำเสนอนะครับโดยเป็นบทสรุปคัดย่อนะครับข้อเสนอเพื่อที่จะทำให้เป็นแนวทางของการจัดการน้ำอุบลเราอย่างยั่งยืนนะครับและวันนี้ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ได้มีการนัดหมายให้ทีมงานทั้งสถาบันพระปกเกล้านักวิชาการฝ่ายมราชภัฏและก็นักวิชาการฝ่ายมอุบลนะครับอาจารย์กนกวรรณนำทีมนะครับและก็รวมทั้งเครือข่ายต่างๆนี้เข้าไปร่วมพบปะและก็นำเสนอข้อมูลต่อท่านผู้ว่านายศิริวิทูลที่ห้องประชุมเจ้าคำพง
อือฮึ ครับ ครับ อืม เจ้าคำผงนะครับ
ที่ชั้นสามนะครับอยู่ด้านข้างของ
ที่ทำงานของท่านผู้ว่านั่นแหละนะครับ
ครับด้านข้างของห้องพักผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ
ที่ทำงานนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มีการนำเอกสารนะครับไปมอบให้แก่ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ
ครับ
โดยมีตัวแทนของสถาบันพระปกเกล้าก็คือทางท่าน
รองประธานนะครับท่าน
รองประธานนะฮะอาจารย์
อ่า นั่นสินะครับกิติกร
กิติอาจารย์จิตติกรนะครับ
กิติกรนะครับ
นะฮะและก็ทางท่านอาจารย์สุชาว
ท่าน ครับ เป็นเลขานะครับเลขาศูนย์พัฒนาการเมือง
และก็มีทางด้าน เครือข่ายผู้คลังสมองก็คืออาจารย์เกษมบุญรมนะครับ
ครับ
และก็รวมทั้งตัวแทนจากมูลนิธิเจ้าคำผงก็คือคุณนิกรบิสเพนและก็อาจารย์กนกวรรณนะครับจากมบนนี้ก็เป็นผู้ที่มอบเอกสารให้แก่ทางด้านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราก็คือนายศิริวิทูล
พิธีกรด้วยนะครับ ครับ
โดยในข้อเสนอของอาจารย์กนกวรรณที่สรุปนะให้แก่ทางด้านท่านผู้ว่าสรุปนี้คือออกมาเป็นเพียงแค่กระดาษแผ่นเดียวนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าตัว paper นี่คือนำเสนอนี่คือ คือขึ้นแผ่นใส
อืม
ขึ้นหน้าจอนี่เพียงแค่แผ่นเดียวแต่ว่าเป็นการสรุปเหมือนกับเป็น
ครับ
mind map นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเห็นชัดเจนว่ามีอะไรบ้างพูดตั้งแต่สาเหตุของน้ำท่วมนะฮะว่าสาเหตุของน้ำท่วมของอุบลเรานี่ก็มีสาเหตุด้วยกันหลายประการไม่ว่าจะเป็นทำเลที่ตั้งซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่เรียกว่าขาดการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำทั้งลำลำน้ำมูลลำน้ำชีและก็ลำน้ำโขงขาดการบูรณาการร่วมกันและก็เกิดจากภัยธรรมชาติอย่างเช่นพายุตามฤดูกาลนะครับและก็เกิดจากผังเมืองที่มีการคือไม่มีการวางผังเมืองที่ไม่คำนึงถึงการเก็บการรักษาน้ำเขตไม่มีการจัดโซนนิ่งที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นโซนนิ่งที่อยู่อาศัยพื้นที่รับน้ำพื้นที่เศรษฐกิจการการวางผังเมืองของเรายังไม่สมบูรณ์นะครับและก็รวมทั้งมีการพัฒนาขยายตัวเมืองและก็โครงสร้างพื้นฐานและก็ไปทับถมขวางทางน้ำทำให้
ครับ ใช่ครับ อืม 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 ครับ
อย่างเช่นการสร้างถนนวงแหวนหรือว่าการอนุญาตให้สร้างศูนย์การค้านะครับต่างๆแก้มลิง
อืม ไปทับที่น้ำนะครับ
แก้มลิงก็หายไปครับ
ครับ
นี่เป็นการพัฒนาตัวเมืองอย่างขาดทิศทางของการบริหารบ้านเมืองนะครับ
ครับ
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เมื่อเรามีน้ำท่วมก็จะเกิดผลกระทบจากน้ำท่วมครับโดยทางด้าน การถอดบทเรียนครั้งนี้จากการรับฟังพี่น้องประชาชนทั้งสามเวทีและก็มีตัวแทนจากภาควิชาการที่เข้ามาเติมเต็มให้ด้วยบอกว่าผลกระทบจากน้ำท่วมก็แบ่งความเสียหายนี้ออกเป็นสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านชีวิตและก็สุขภาพน้ำท่วมทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตและก็สุขภาพโดยเฉพาะการวิตกกังวลและก็ความเครียดมีความเจ็บปวดทั้งกายและใจนะครับ
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นผู้พิการผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและก็เด็กเล็กด้วย
ครับ
ทางด้านเศรษฐกิจนะครับก็มีผลกระทบต่อการทำมาค้าขายทำมาหากินการประกอบอาชีพการค้าขายค้าปลีกค้าส่งในจังหวัดอุบลราชธานีเราซึ่งความเสียหายนี้นับพันล้านบาทหาก
อืม
หากมีการประเมินอย่างจริงจังทุกระดับนะครับทั้งครัวเรือนชุมชนและก็ระดับจังหวัดคาดว่าผลกระทบน่าจะสูงมากกว่านี้อีกครับ
ใช่ครับ
นะฮะต่อไปก็มีผลกระทบทางด้านกายภาพนะครับน้ำท่วมในโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนนสะพานแหล่งน้ำบ้านเรือนวัดโรงเรียนสถานีอนามัยสถานที่ถูกน้ำท่วมทำลายเสียหายต้องมีงบประมาณฟื้นฟูเป็นระยะระยะไปและก็รวมทั้งผลกระทบทางด้านสังคมนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการบริจาคมีการช่วยเหลือจากบุคคลต่างๆระหว่างน้ำท่วมเป็นสิ่งที่ดีมากอันนั้นเป็นผลกระทบเชิงบวกนะครับมีการช่วยเหลือเป็นอย่างดีทั้งในจังหวัดและก็ทั้งประเทศครับแต่ก็พบว่าน้ำท่วมทำให้ความสัมพันธ์ทางสังคมไม่ราบรื่นเพราะว่ามีการแยกกันอยู่ของสมาชิกในครัวเรือนและก็บางทีเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับเรื่องราวของทางการแย่งทรัพยากรกันนะครับโดยเฉพาะข้าวของบริจาคนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็มาพูดถึงแนวทางของการจัดการน้ำท่วมนะครับโดยทางด้านทีมงานของสถาบันพระปกเกล้าซึ่งก็มีนักวิชาการสองกลุ่มคือกลุ่มมราชภัฏและก็มบนก็มีการถอดบทเรียนเป็นแนวทางของการบริหารจัดการน้ำท่วมโดยจะแบ่งออกเป็นสามระยะ
ครับ สามระดับนะครับ
นะคือตัวแรกคือ
ก่อน อ่า ช่วงก่อนน้ำท่วมนะครับ
ครับ
แล้วก็ระหว่างน้ำท่วมและหลังน้ำท่วมนะครับ ซึ่งก่อนน้ำท่วมนี้นะครับก็มีการสรุปกันมานะครับ มี เจ็ด ประเด็นก็คือนะครับ การสร้างระบบการเตือนภัยและการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อมูลต้องทั่วถึงถูกต้องและเข้าใจง่ายนะครับ
คืออยากให้มีการสร้างระบบของการเตือนภัยที่มีการสื่อสารที่รวดเร็วและก็แม่นยำและก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ
ใช่ ครับ
นี่เป็นประการแรกก่อนน้ำท่วมนะครับให้มีระบบของการเตือนภัย
ครับ ครับ แล้วก็เตรียมความพร้อมของชุมชนนะครับในการรับมือน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าอย่างจะก็มีการยกตัวอย่างนะครับ เพราะว่ามันมีบางกลุ่มที่เป็นน้ำท่วมหน้าใหม่นะครับก็ไม่มีการเตรียมการที่ไม่มีการเตรียมการรับมือนะครับ
ครับ
ก็เลยสร้างความเสียหายมากทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะชุมชนที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องมีการเตรียมการเตรียมความพร้อมอาจจะต้องมีการสร้างเขาเรียกว่านะฮะสร้างแผนที่ของชุมชนขึ้นมาว่าถ้าเผื่อน้ำมา
อืม mapping ขึ้นมานะครับ
แมปปิ้งมาว่าตัวเองจะไปอยู่ที่ตรงไหนจากการอย่างไรอันนี้คือเป็นการเตรียมความความพร้อมและก็ซ้อมรับมืออย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อปีนะฮะนี่เป็นข้อที่สองครับ
ใช่ อืมฮึ ครับ ข้อที่สามนะครับพัฒนาระบบในการจัดการอพยพนะครับ จะเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะครับซึ่งท่านผู้ว่าก็ยอมรับนะครับว่าการอพยพนี้ก็มีหลายปัจจัยนะครับอย่างพี่น้องประชาชนเองส่วนหนึ่งก็ไม่อยากออกจากบ้านและก็ส่วนหนึ่งนะครับในการขนย้ายหาจุดที่เหมาะสมยังไม่ได้นะครับ
ครับ
ข้อที่สี่นะครับเตรียมข้อมูลพื้นที่นะครับเพื่อรองรับการประเมินความเสียหายหลังน้ำท่วมนะครับข้อที่ห้านะครับพิจารณาในเรื่องของการเปิดประตูเขื่อนบางช่วง
เขื่อนนี้คือเขื่อนปากมูลนะครับ
ครับและก็หลายเขื่อนนะครับตั้งแต่ตั้งแต่ฝายหัวนาอะไรพวกนั้นมานะครับ
ครับ
ก็จะมีการวางแผนยังไงนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็มองว่าการการที่ใช้เกณฑ์นะครับระดับน้ำที่ เอ็ม เจ็ด ก็คือที่สะพานเสรีประชาธิปไตยเป็นหลักนี้อาจจะไม่ทันการแล้วล่ะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าถ้าหากรอปุ๊บนะครับถึงจะเปิดน้ำมันจะทำให้น้ำเอ่อล้น
อันนั้นคือเป็นเป็นเงื่อนไขเมื่อหลายสิบปีก่อน
ไหลระบายไม่ทันนะครับ
ตอนนี้บริบทก็เปลี่ยนแปลงไปที่บอกว่าต้องรอให้น้ำผ่าน
ใช่ครับ
เอ็ม เจ็ด นี้กี่มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับอาจ
ใช่เป็นเป็นกติกาตรงนั้น
อาจจะเป็นกติกาที่ล่าช้าจนเกินไป และไม่เหมาะสมกับปัจจุบัน อาจจะต้องมีการพิจารณาแก้ไขกติกาดังกล่าวนะครับ
ครับข้อที่หกนี้นะครับเป็นการจัดระบบกลุ่มกลุ่มอาสาต่างๆนะครับที่มาช่วยเหลืออย่างเป็นทางการนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ทีเดียวนะนะครับเพราะว่าการเข้ามาช่วยเหลือบางทีมันก็เป็นการสร้างคล้ายๆว่าสร้างภาระด้วยนะนะครับถ้าหากไม่มีการจัดการที่ เป็นรูปแบบและเป็นกระบวนการอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับจัดตั้งศูนย์อำนวยการเพื่อบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับ
ครับ อันนี้เป็นการเตรียมการนะครับ เป็นข้อ เอ่อ เป็นการถอดบทเรียนบอกว่าก่อนน้ำท่วมควรจะจัดการทั้งหมด เจ็ด แนวทางด้วยกัน
ครับ
ส่วนระหว่างน้ำท่วมก็มีการ มีการให้ข้อเสนอไปทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ระหว่างน้ำท่วมคือ หนึ่ง ต้องมีการเตรียมการด้านอาหารที่อยู่อาศัยสำหรับผู้ที่ประสบภัย โดยอาจจะมีการส่งเสริมการจัดตั้งโรงครัวกลางสำหรับชุมชนที่มีความพร้อม
อืม
หรือว่าสร้างชุมชนคู่แฝดในการรับมือปัญหา และก็ให้การช่วยเหลือชุมชนที่ประสบภัยนะครับ
ครับ
สอง ก็คือมีการส่งเสริมการบริหารจัดการด้านความช่วยเหลือ โดยชุมชนอย่างเป็นระบบมีจุดของการรับบริจาค และก็มีผู้ประสานของชุมชนที่ชัดเจนโปร่งใส มีนักสื่อสารของนักชุมชนในการแจ้งปัญหาต่างๆ แล้วก็แจกจ่ายสิ่งของบริจาคให้ตรงจุดนะครับสาม คือควรจะมีการประสานงานของภาครัฐนี้เข้าไปพูดคุยเพื่อรับฟังปัญหา และก็ผ่อนคลายความเครียดของผู้ประสบภัย สี่ ก็คือเตรียมด้านการเงินช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับผู้ประสบภัยโดยเฉพาะกลุ่มคนจนต้องใช้เงินในการอพยพสิ่งของ และก็การแจ้งย้ายของย้ายกลับ ซึ่งบางทีการที่ พูดง่ายว่าอ้างอิงระเบียบมากทำให้การช่วยเหลือก็ล่าช้า
อืม
เพราะว่าเกรงว่าขัดต่อระเบียบนะครับ
ครับ
ห้า ก็คือการจัดเตรียมศูนย์อพยพให้พอเพียงและก็ถูกสุขลักษณะ เน้นการถอดบทเรียนเรื่องของการดูแลสุขภาพเพื่อหาแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสมกับบริบทของชุมชนนั้น นี่เป็นการแนวทางของการจัดการระหว่างน้ำท่วมครับ
ครับ ทีนี้หลังน้ำท่วมนะครับหลังน้ำท่วมนี้แบ่งเป็นสองระยะด้วยกันนะครับมีระยะสั้นกับระยะยาวนะครับซึ่ง ระยะสั้นนี้นะครับบอกว่าการฟื้นฟูเยียวยาผู้เยียวยาผู้ประสบภัยนี้ต้องเป็นไปอย่างมีระบบนะครับ ทั้งการชดเชยความเสียหายนะครับที่ทันท่วงที รวมถึงการสนับสนุนซ่อมบ้านที่อยู่อาศัยนะครับซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยด้วยนะครับข้อที่สองนะครับสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะครับ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆนะครับด้านการประเมินความเสียหาย จากน้ำท่วมรอบ รอบด้านนะครับทุกระดับและเน้นการมีส่วนร่วมนะครับโดยการรวมโดยการรวมประเมินนะครับได้โดยการร่วมประเมินความเสียหายและก็การจ่ายค่าชดเชยที่โปร่งใสนะครับรวมทั้งนะครับการมีการมีการสรุปและก็เปิดเผยข้อมูลปัญหาความเดือดร้อนต่อสาธารณชนที่ชัดเจนนะครับข้อที่สามนะครับควรมีการพิจารณาปัญหาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่รอบด้านนะครับในหลายชุมชนนะครับต้องประสบปัญหามากกว่าทรัพย์สิน ประสบปัญหา มากกว่าทรัพย์สินที่เสียหายด้วยซ้ำนะครับแต่แต่มีความเดือดร้อนจากสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งอาจจะต้องอาจจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับระบบระบบและก็จะอาจจะทำให้ได้รับความเสียหาย ไม่ได้รับความช่วยเหลือเท่าที่ควรนะครับอย่างเช่นการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อันนั้นเป็นการ บริหารจัดการระยะสั้นส่วนระยะยาวนะครับทางด้านทีมงานเองก็เสนอว่าควรจะมีการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงและก็ลดผลกระทบในอนาคตทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงผ่านการก่อสร้างต่างๆจำเป็นต้องมีการศึกษาอย่างรอบคอบและก็ไม่ทำลายระบบนิเวศแม้ว่าจะมีข้อเสนอในการสร้างระบบโครงการป้องกันน้ำท่วมอย่างเช่นการบายพาสน้ำการท่ออุโมงค์ระบายน้ำการขุดมูลลัดจากหนองกินเพลต่างๆนะครับอันนี้เราควรจะมีการศึกษาอย่างรอบคอบและก็มีส่วนร่วมของทุกฝ่าย
ครับ
ไม่ควรจะตัดสินใจทำเพียงแค่อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเรียกว่าปัจจุบันทันด่วนควรจะมีการศึกษาข้อมูลผลกระทบทั้งทางนิเวศเศรษฐกิจและสังคมก่อนจึงค่อยตัดสินใจนะครับ
ครับ
สองก็คือมีการจัดตั้งศูนย์บริการจัดการภัยพิบัติควรจะเกิดขึ้นทันทันท่วงทีเพื่อรับมือเผชิญเหตุถ้าเผื่อพรุ่งนี้นะครับเกิดน้ำท่วมนี่จะทำอย่างไรครับ
จะเตรียมรับมืออย่างไร
และก็จะมีช่องทางของการสื่อสารประจำวันที่ชัดเจนนอกจากนี้การจัดตั้งศูนย์บริการการจัดภัยพิบัติไม่ควรจะเป็นศูนย์บัญชาการเพื่อรับมือปัญหาที่รอทำตามเพียงแค่อย่างเดียวควรจะเป็นศูนย์กลางที่เป็นกลไกของการรับมือลดความเสี่ยงป้องกันบรรเทาและก็ฟื้นฟูรวมถึงสามารถผลักดันให้เกิดการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงในอนาคตในระดับปฏิบัติการได้จริงครับ และก็สามนะครับการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำท่วมอุบลราชธานีควรจะบนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายประกอบไปด้วยกรรมการและก็อนุกรรมการที่มีภาคประชาชนมีส่วนร่วมด้วยและก็มีองค์ประกอบกำหนดบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจนครับ แล้วก็สี่ก็คือจังหวัดควรจะมีการจัดงบประมาณในการพัฒนารับมือศึกษาวิจัยประเมินความเสี่ยงความเสียหายบริการจัดจัดการน้ำท่วมอย่างเป็นระบบและก็ประเมินความเสียหายจากน้ำท่วมคือต้องมีการดูว่าน้ำท่วมที่ผ่านมาอย่างเช่นปีหกสองนี่ครับตกลงแล้วนี่คือความเสียหายทั้งหมดเกิดขึ้นมูลค่ากี่พันล้านกี่ร้อยล้านครับ
อืม
และก็ที่ผ่านมาเราทำงานแล้วนี่จุดอ่อนของเราคืออะไรจุดแข็งคืออะไรสิ่งที่จะต้องพัฒนาต่อไปคืออะไรอันนี้ควรจะมีการถอดบทเรียนประเมินจากหลังน้ำท่วมด้วยครับ
ครับข้อที่ห้านะครับผลักดันให้จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นเมืองต้นแบบนะครับในการจัดการบริหารน้ำท่วมบนฐานการใช้ข้อมูลนะครับโดยเป็นเจ้าภาพในการสร้างข้อมูลนะครับเป็นสร้างข้อเสนอจากท้องถิ่นสู่ส่วนกลางนะครับคำนึงถึงสิทธิ สิทธิมนุษยชนสิทธิชุมชนนะครับและก็สอดคล้องกับหลักการสากลนะครับอย่างเช่นการลดความเสี่ยงจากผลกระทบ ของน้ำท่วมนะครับการเยียวยาค่าชดเชยที่เป็นธรรมตลอดจนนะครับการกระจายงบประมาณและก็กระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นในการจัดการบริหารน้ำท่วมและภัยพิบัตินะครับเนื่องจากจะต้องอาศัยกลไกนะครับท้องถิ่นเพื่อเพื่อให้สามารถดูแลพื้นที่น้ำท่วมนะครับที่มีบริเวณกว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ข้อที่หกนะครับจังหวัดควรจัดผลักดันนะครับจังหวัดควรผลักดันให้เกิดการแก้ไข กฎหมายหรือระเบียบไม่เอื้อต่อการบริหารจัดการภัยพิบัตินะครับอย่างเช่นให้มีการแก้ไขระเบียบกฎหมายด้านภัยพิบัตินะครับที่สอดสอดคล้องกับชีวิตวิถีชีวิตนะครับการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติที่ล่าช้าไม่ทันการนะครับระเบียบ ระเบียบหลักเกณฑ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยไม่ชัดเจนนะครับครอบคลุมไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ครอบคลุมรวดเร็วฉับไวทันทีทันเวลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อที่เจ็ดนะครับทบทวนและก็ศึกษาการจัดทำผังเมืองนะครับด้วยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับมีการทบทวนผังเมืองและโครงสร้างบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นนะครับทบทวนรูปแบบการทำถนนเลี่ยงเมืองนะครับเพื่อไม่ให้กลายเป็นเขื่อนดินกีดขวางทางเดินของน้ำนะครับการวางผังเมืองโดยคำนึงถึง การรักษาพื้นที่รับน้ำนะครับการจัดการเขื่อนให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับการทำพนังกั้นน้ำถนนแก้มลิงนะครับการทำบายพาสบายพาสน้ำนะครับการอนุรักษ์พื้นที่รับน้ำหรือว่าป่าบุงป่าทามนะครับตลอดจนข้อเสนอข้อเสนอแนะที่เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการน้ำที่ยั่งยืนนะครับโดยเป็นการศึกษาในรูปแบบการวิจัยแบบมีส่วนร่วมนะครับและนำมาสร้างยุทธศาสตร์ในการจัดการน้ำท่วมและเป็นวาระและข้อตกลงของคนอุบลทุกคนนะครับและเน้นการป้องกันระบบนิเวศไปด้วยนะครับ
ซึ่งคณะผู้ที่ร่วมนำเสนอในวันนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับก็มีหนึ่งก็คือศูนย์พัฒนาภาคการการเมืองภาคพลเมืองของสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มีนักวิชาการจากม.ราชภัฏอุบลนักวิชาการจากทางด้านม.อุบลนะครับแล้วก็สหเครือข่ายวิชาการในจังหวัดอุบลราชธานีสหเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคมและก็องค์กรเอกชนในจังหวัดอุบลราชธานีสหเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานีสหเครือข่ายองค์กรภาคธุรกิจและก็มีวุฒิอาสาธนาคารสมองธนาคารคลังสมองของอุบลเราและก็เครือข่ายสื่อมวลชนรวมทั้งอบจ.อุบลราชธานีด้วยท่านผู้ว่าเองก็รับฟังและก็มีการซักถามเพิ่มเติมและก็มีข้อชี้แจงบางอย่างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มีการส่งมอบเอกสารดังกล่าวให้นะครับและขณะมีการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
ทั้งทั้งหมดที่เข้าไปร่วมนำเสนอในวันนี้นะครับ
ครับ
และก็ท่านผู้ว่าเองก็คุยกับผมบอกว่า
ว่าไงครับ
<laughs> ผมก็บอกว่าคือท่านบอกว่า
เห็นคุยกับ เห็นคุยหลังไมค์อยู่ <chuckles>
คือจะต้องเอาข้อเสนอทั้งหมดนี้ครับตั้งเป็นคณะทำงานแต่ว่าจะต้องนำไป
ครับ
ให้สอดคล้องกับ หน่วยงานที่เขามีการจัดทำอยู่แล้วว่าตรงไหน
อืมเป็นศูนย์เดิมอยู่แล้ว
มีศูนย์เดิมอยู่แล้วคือจะไม่ใช่ว่าตั้งมาเป็นสองทีมซ้อนซ้อนกันแต่ว่าจะต้องมีการถอดบทเรียนข้อเสนอแนะนี่ฮะไปทำให้แผนของจังหวัดมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็อาจจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการนะครับเข้าไปเสริมเพื่อที่จะทำให้การทำงานนี้คือประสบความสำเร็จและก็ถือว่าเป็นการเป็นการจับมือกันระหว่างจังหวัดและก็เครือข่ายทุกเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานีเรา
อืม ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
และท่านผู้ว่าเองก็บอกว่าการตั้งกรรมการของท่านไม่อยากให้เพียงแค่ว่าเป็นการตั้งกรรมการบนกระดาษครับแต่ว่าอยากให้เป็นการตั้งกรรมการที่สามารถแก้ปัญหาของ
<chuckles> ทำงานได้จริง
จังหวัดอุบลราชธานีของเราได้จริงๆเพราะว่าวันนี้นะครับท่านผู้ว่าเองก็ต้องประชุมที่ชั้นสี่ครับที่ห้องประชุมปทุมวรราชครับก็เป็นหัวข้อเดียวกันเลยครับก็คือเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนจังหวัดอุบลราชธานีครับส่วนปฏิบัติการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลโดยประชุมที่ชั้นสี่ครับก็สอดคล้องต้องกันนะครับ
ครับ อือฮึ ครับ ใช่ ครับ ครับซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
นี่ก็
ก็เห็นแผนและเห็น mapping นี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นจุดคล้ายๆว่าตรงใจกับท่านผู้ว่านะนะครับ ก็จะมองว่า อ่า แผนที่ทางเครือข่ายเราเสนอเข้าไปนี้นะครับ จะไปดูว่าอันไหนที่ไม่มีในแผนของจังหวัด ก็จะหยิบยกเข้าไปนะครับอันไหนมีอยู่แล้วก็จะผลักดันขึ้นไปนะครับ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่าภูมิใจนะครับ ที่ท่านผู้ว่าบอกว่าก็คือจริงๆแล้วข้อเสนอเหล่านี้นะครับ ท่านผู้ว่าก็คิดอยู่ เพียงแต่ว่าพลังอาจจะไม่มี แต่ถ้าหากเกิดจากเครือข่ายต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับ เสนอขึ้นมานี้มันจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้มีเหตุผลนะครับในการที่ผู้ว่าจะ
ครับ
อ่า นำข้อมูลเหล่านี้นะครับ ไปใช้ ไปใช้งานและก็ปฏิบัติจริงด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าร่วมเวทีทั้งสามเวทีนะครับตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมวันที่หกสิงหาคมและก็วันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับตอนนี้เราก็ได้มีการนำเสนอนะครับเป็นรูปธรรมให้แก่ทางจังหวัดไม่ใช่ว่าถอดบทเรียนแล้วคุยกันแล้วก็พับใส่กระดาษแล้วก็พรุ่งปีหน้าไปของงบมาจาก
ยี่สิบสิงหา ใช่ <chuckles> ไม่ได้จบอยู่ในห้องนะ <chuckles>
ได้มีการของงบจากปกเกล้ามาขอใหม่มาพูดอีกทีนี้ครับอันนี้คือเสนอเป็นรูปธรรมท่านผู้ว่าเองบอกว่ากรรมการต้องสามารถแก้ปัญหาจริงด้วยครับ
อา ครับ ใช่ ครับ
ก็เหมือนกับเรามีรถนะครับก็ต้องไปหาอู่ที่เขาสามารถแก้ปัญหาได้จริงครับก็ต้องไปที่อุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนกลางอาวุธนะครับเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวนะครับเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการดีไม่ดีนะครับอาจจะดีกว่าศูนย์บริการของรถบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปครับที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า
ครับ
โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านนะครับช่างเองก็ ยี่สิบถึงสามสิบ คนมีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องเครื่องมือครบครันทันสมัยแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยนะฮะอะไหล่แล้วก็ชิ้นส่วนระดับโลกคุณสามารถที่จะเลือกได้ไม่พอนะครับยังมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับ ทั้งติดตั้งทั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหัวใจที่พร้อมให้บริการเจ็ดวันเต็มครับ
ครับ ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลที่ใช้งานสะดวกสบายทีเดียว แค่โยนลูกบอล Elite Fire หรือว่าแขวนจุดแขวนลูกบอลอิเล็กไฟไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อลูกบอลอิเล็กไฟเจอความร้อนก็จะระเบิดตัวเองออกมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงอยู่ข้างในระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนท่านใดที่สนใจอยากได้ลูกบอลอิเล็กไฟไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อมาที่เราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
ครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าเขื่อนธานีครับ
ทางโครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับแยกดงอู่พึ่งและก็แยกวนารมนะครับก็ฝากแจ้งถึงคุณผู้ฟังทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนในสองแยกนั้นนะครับตอนนี้แยกวนารมนะครับได้มีการปิดแยกนะครับเพื่อเตรียมเตรียมการขุดเจาะอุโมงค์แล้วนะครับและก็แยกดงอู่พึ่งนี้นะครับภายในเดือนนี้ก็จะมีการปิดแยกเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีการปิดแยกแล้วการจราจรแน่นอนนะครับก็จะต้องมีการติดขัดนะครับเพื่อให้การจราจรคล่องตัวนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงให้คุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนเข้าไปศึกษานะครับไปถ่าย คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับที่ Facebook ของอาจารย์นพพรนะครับหรือ Facebook ของผมถ่ายเสร็จแผนที่จะปรากฏขึ้นมาชัดเจนทีเดียวนะครับอย่างที่คุณผู้ฟังมาจากอำนาจเจริญนะครับจะเข้าในตัวเมืองนะครับก็สามารถใช้ทั้งทางเลี่ยงทางเบี่ยงได้นะครับเพราะว่าตอนแยกอยู่ในแยกนั้นก็สามารถใช้ทางทางเบี่ยงได้นะครับแต่เพื่อความสะดวกสบายนะครับแนะนำใช้ทางเลี่ยงนะครับซึ่งทางโครงการก็ทำป้ายบอกเป็นระยะระยะไปนะครับก็ไปศึกษาทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้รถใช้ถนนของท่านนะครับโครงการนี้ใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณสามปีนะครับเสร็จแล้วจะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับก็ไปศึกษาได้นะครับย้ำว่าในส่วนของเดือนกันยายนนี้ก็จะมีการปิดนะฮะสี่แยกดงอู่พึ่งนะครับคาดว่าจะเร็วๆนี้ครับจะมีการปิดกัน
ครับ